จะลงไปดูนะครับว่าจะลึกแค่ไหนนะครับไปเลยแล้วก็ โอ้ โดดเลยเอาเฮ้ย go อ้าวกราบสวัสดีครับกับเที่ยวอุบล EP 2นะครับก็ มาถึงน้ำตกสร้อยสวรรค์กันแล้วนะฮะแต่เราเคยมาแล้วนะฮะ ก็ตั๋วก็ใช้ตั๋วเดิมนะฮะ
ผมงูโซลาล้านอ่ะเกือบกูพอตต้อมไรสัตว์ดูดิ
ปวด อันนี้เกือบอะไร
200เลยสัตว์ คอตตัน
พอตต้อมอันนี้อะไรลงเกือบอะไร
ดาวเทียมดาวเทียม
ดาวเทียม อันนี้กางเกงว่าอะไรกางเกง
599
599เสีย
ญาติฟรี
นี่12,000
อ๋อ
โซ่ไฟยังกินขาดวัดตัวเจ้านี่ ผมจะส่งผมเจ้าน้ำหมู่บ้าน
ยอมเดียวตัวน้อย อันนี้ฮะที่เขาเอาไปทำเป็นหลอด ดูดอะไรนะ
ดูดเหล้าโท
เหล้าโทเหล้าโท
โอ้เคย
ขี่กันเลย
เอามึงขับรถมึงจะกำนมเขายังไงเอา
ไม่ต้องกำ
กำไม่ได้ มันจะมือหนึ่งล้วงมือหนึ่งขับมือหนึ่งล้วง
สำโรงสำโรง
ครับก็ถึงแล้วนะป้ายน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับ แล้วก็เดินอีกเหมือนเดิมครับ คราวนี้ครับลงแบบทางชันนะ พอแล้วกลับพอแค่นี้แหละ ประมาณนี้นะ มาคราวนี้อลังการมากเลยครับท่านผู้ชมครับ แหม ตกแรงแน่ครับ ดู งานเข้าแล้วมึง
โอ้ไม่กรอดน้ำเยอะมากนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็เป็นมานะครับวันนี้ผมก็มา ตัวเอง
คือบรรยากาศมันได้นะครับตอนนี้ โอ้ยน้ำตกดิ หน้าฝนนะครับน้ำแรงมากเลยครับตอนนี้
ครับผมก็อยู่น้ำตก
น้ำตกอีกทีนึงครับ
ก็วันนี้ผมก็จะเดิน
ดู นะครับตรงนั้นนะครับเป็นน้ำตก ที่มีสองน้ำตกในที่เดียวนะฮะ ประมาณนี้นะครับแต่ตะกอนมาน้ำไม่แรงแบบนี้นะตอนนี้เล่นได้ไหมไม่รู้ น้ำเย็นเฉียบเลย ลงแล้วครับลงแล้ว เปียกแล้ว เปียกแล้วเว้ย สวยมากเลย โอ้เย็นมาก โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะน้ำตกสร้อยสวรรค์นะครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นต่อนะครับไปเลย เปิดหัว เปิดหัว หนักแล้วครับงานนี้ ฮึบ ครับดูน้ำตกสองนะครับ ไปกันเลย โอ้ ไหนวะเนี่ย ไปได้ไหมวะ ไหนวะ ครับประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวทีมงานเราอยู่ฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ข้างบนนู้นนะครับว่า น้ำตกจะสวยงามแค่ไหนนะครับก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับไปเลย let's go ดูครับ โอเค บอกแล้วครับว่าน้ำตกเนี้ยครับมาไม่สุดอย่ามานะ โอเคเราขึ้นมาแล้วครับ คลิปก่อนเราไม่ได้ขึ้นไป แต่คลิปนี้เราจะพาขึ้นนะครับ ข้างบนสวยนะครับ แหม ขึ้นมาก็อลังการนะ ไปต่อแล้วไป เชี่ยลำบากว่ะไปขึ้นต่อละ โอ้ยพวกนั้นอยู่ด้านล่างแล้วครับ มาไม่สุดว่ะ โอ้ยยังไปอีกนะ ไปดีกันไปเลยไปเลย ไป นี่ครับตรงที่จุดกระโดดลงมานะ ตรงนี้ฮะน้ำลึกมากเลยฮะ ตรงนี้น้ำจะลึกมากเลย คือสามารถโดดลงมานะครับจากด้านบนได้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเล่นน้ำนะครับไม่มีใครโดดให้ดู ลงไปดูนะครับว่าจะลึกแค่ไหนนะครับไปเลยแล้วก็ โอ้โหโคตรลึกเลย หายไปแล้ว ไอ้ทีมงานมันมาแล้วอ่ะ โดดขึ้นมา ต้องใส่เลยไม่มีใครทำตังหล่นบ่ <laughs> อากาศด้านล่างเป็นยังไงความหมดหายไปแล้ว
เอาตัวแห้ง
ตามอ้าว ผมหิน <laughs> หิน โอ้ เดี๋ยวจะลองให้ไอ้นั่นนะครับโดดขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวจะลงมาให้ ลงไปแล้ว พอจะรู้ว่าลึกไม่ลึก <laughs> เฮ้ยนี่มันเป็นบนเขานะครับดูเลยน้ำมันลึกแค่ไหนเนี่ย วัดระดับน้ำก่อนนะครับก่อนเราจะโดดขึ้นมานะครับ เราจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็โดดลงมาแต่ตอนนี้เราต้องรู้ก่อนแล้วครับว่ามันลึกแค่ไหนนะ เอาละครับแล้ว โอ้ ลึกมากครับน้ำตรงนี้นะ โอ้ดูทางขึ้นดิ มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ฮึบ ฮึบ โอ้ดูดิ เฮียแล้วมันวิ่งอย่างโน้นแล้ว มา ขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้นี่เองน้ำตก เจ๋วเจ๋ว เจ๋วมากเลยครับดูฝั่งนั้นก็เป็นน้ำตกแบบเล็กๆมา ก็สงสัยนะ คือนี่คือน้ำตกนะ เนี่ยดูคน มาอยู่ด้านล่าง
สองคนไม่มีคนเลย
โอ้ลงคนเลยเนี่ยดูดิ นี่ทำพญานาคหรือเปล่าวะ
ไปโดนแล้วก็ปัด
หนาวแล้ว <laughs> ไปกระโดดไหม
หนาวไหม
โอ้สูงเกิน
โดนอะไรก็ได้
เดี๋ยวกระโดดนี่
หนาว
อ้าว อากาศตอนนี้เป็นยังไงครับ
หนาวครับอยากเข้าบ้านเขาเรื่อยๆ
แต่ตรงนี้จะโดดแล้วนะโดดเลยเอาเฮ้ยเจ้า เยี่ยแสบแทนเลย ดูแล้ว แต่ว่ากล้องนะครับ จะเป็นยังไงไม่รู้นะ ทำไมมันเหี่ยวอย่างงี้วะ นี่ก็ไม่กล้าโดดว่ะ ถามใจนะจะโดดไหม จะโดดไหม โดดก่อนนะเดี๋ยวกูโดดก่อน ดูนะครับ ไปเลย ตายแล้ว อ้าว มันหนักเกินนะครับลง อ้าว จุก จูจุก เอาเลยครับ เอาเลยเอาเลย โอ้ นี่กระโดด ถ้าเป็นเด็กนะครับไม่เท่าไหร่นะครับแต่ผมเนี่ย แม่งลงไป ลงถึงพื้นเลย ว้า เย็น ไปเล่นด้านล่างกันนะครับไป โอ้น้ำแรงมากเลย <laughs> เล่นนานไม่ดีนะครับเพราะตอนนี้มันเวลาประมาณ4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับ เราเล่นนานไม่ได้นะ <laughs> แต่เราได้แผลแล้วครับ <laughs> หลังจากผมนะหกล้มนะ นี่ยังไม่แสบด้วยแล้วก็หนาวอีก ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืม ติดตามกดไลค์ด้วยนะครับกับช่อง CG Dyer นะครับ ตอนนี้เราขึ้นไปข้างบนแล้ว เอาละครับ แล้วเราไปตัดภาพไปข้างบนกันเลยนะครับไป let's go โอเคครับก็ มาได้เท่านี้นะครับก็จบ EP ที่2นะครับไม่ได้ไปไหนต่อ ก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับกับทริปหน้าฝน เที่ยวดิเที่ยว ก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ เหนื่อยแล้วครับกลับบ้าน เรามาถ้ามา9 โมงครับมันก็จะ ได้หลายที่ด้วย ครับก็ประมาณเท่านี้นะครับเราก็กลับบ้านแล้วครับ ไม่มีแรงจะพูดแล้วกู โอเคครับบ๊ายบาย